ภาพบิดเบือนหรือ Distortion จากการใส่เลนส์ Progressive lens มักเกิดขึ้นด้านข้างของเลนส์ค่ะ เพราะเลนส์ Progressive lens นะคะ เป็นเลนส์ที่มองได้ทุกระยะ เพื่อรองรับหลายค่าสายตาทำให้เลนส์มีความโค้ง จึงต้องขัดเลนส์ให้เป็นเนื้อเดียวกัน จึงเกิดโซนบิดเบือนด้านข้างเลนส์ หากเผลอมองด้านข้างนะคะ จะทำให้เห็นภาพบิดเบี้ยวภาพสั่นไหว บางครั้งก็อาจจะมีอาการเวียนศีรษะบ้างนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่ใส่ Progressive lens ครั้งแรก วิธีการแก้ก็คือนะคะ เมื่อต้องมองด้านข้าง ขณะที่ใส่เลนส์ Progressive lens ต้องหันทั้งคอเพื่อมอง ไม่ควรเหลือบตาผ่านแว่นนะคะ ที่มีโซนบิดเบือน ปัจจุบันนะคะเลนส์ Progressive lens มีเทคโนโลยีการออกแบบเลนส์ที่ทันสมัยระดับพรีเมียมช่วยลดปัญหาโซนภาพนะคะ ที่บิดเบือนน้อยลง ปรับตัวได้ง่าย แม้ว่าจะเพิ่งใส่เป็นครั้งแรกนะคะ ท่านใดนะคะที่ต้องการปรึกษาเกี่ยวกับการใช้ Progressive lens แว่นอินเตอร์สาขาหน้าโรงพยาบาลกระทุ่มแบนนะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำปรึกษา แล้วก็มีตัวอย่างเลนส์ Progressive lens ให้ทดลองค่ะ แล้วแวะมานะคะ